ค่ำหน้าหนาวในหมู่บ้าน ไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์สาดผ่านทุ่งนาที่เงียบงัน แป้งกอดกระเป๋าผ้าแน่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ถ้าเราต้องห่างกัน ก็ขอให้เหตุผลมันคุ้มค่ากว่าคำว่ารักนะพี่เดือน
แป้ง เด็กสาวหน้าหวาน ผิวผ่อง เธอคือตัวท็อปของหมู่บ้าน ทั้งเพราะกริยางาม และเพราะขยันจนคุณครูเอ่ยปากชม ส่วนเดือน ลูกชายคุณหมอประจำสถานีอนามัย หนุ่มรูปหล่อที่สุดในหมู่บ้าน ดูสุขุม มีวุฒิภาวะเกินวัย ทั้งคู่แอบชอบกันแบบใสๆตั้งแต่มต้น ช่วงเย็นมักนั่งคุยกันริมคันนา ดื่มน้ำอ้อยเย็นๆ แล้วหัวเราะกับเรื่องเล็กน้อย ถ้าพี่ได้เข้ามหาลัย แป้งต้องได้เข้ามปลายในเมืองแน่ๆ เดือนพูดยิ้มยิ้มๆหนูจะไม่ยอมแพ้หรอก พี่เดือนรอหนูนะ แป้งตอบอย่างมั่นใจ
เมื่อถึงเวลาแป้งต้องเข้าเมืองเรียนมปลาย ส่วนเดือนเข้ามหาวิทยาลัยในตัวจังหวัด ต่างคนต่างใช้ชีวิต แต่ทุกปิดเทอมจะกลับมาบ้าน แล้วหาเวลาไปเที่ยวตลาดนัด เดินริมคลอง กินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิม ฤดูฝนปีนั้น ความใกล้ชิดทำให้ความสัมพันธ์ลึกขึ้น แป้งตั้งครรภ์เธอตกใจน้ำเสียงสั่น พี่ หนูยังเรียนไม่จบ เดือนจับมือ เราทำให้ถูกต้อง ทุกอย่างพี่จะรับผิดชอบและให้เกียรติหนู แม่ของแป้งรู้เรื่อง จึงไปบอกพ่อแม่ของเดือน ให้มาสู่ขอตามประเพณีจัดงานเรียบร้อย พานขันหมากกับเสียงแคนเบาๆในลานบ้าน ทั้งคู่สวยหล่องดงามจนใครๆก็เอ็นดู
ทั้งคู่ย้ายมาอยู่กินกันแบบเงียบๆ แล้วกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอง เดือนเรียนหนัก แป้งอุ้มท้องไปสอบจนจบมัธยมปลาย เก่งที่สุดที่รักของพี่ เดือนยิ้มให้เสมอ ทว่าความสุขสั้นนัก คืนหนึ่ง แม่ของเดือนคุณนวลพาคนรู้จักมาเยี่ยมพร้อมยาดองสมุนไพร อ้างว่าบำรุงครรภ์แป้งดื่มไปเพราะไว้ใจ เช้ามา เธอปวดท้องกระทันหันต้องคลอดก่อนกำหนด เด็กน้อยไม่แข็งแรงและจากไป แป้งเงียบงันเสียใจจนลมหายใจแทบขาด งานศพเล็กๆ จัดขึ้นที่วัดท้ายหมู่บ้าน แป้งซบไหล่เดือน น้ำตาเธอไหล เราไม่ได้ผิดแป้ง เดือนกุมมือแน่น เราจะผ่านไปด้วยกัน เธอพยักหน้า แม้ข้างในหัวใจพังทลาย
เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน คุณนวลที่ไม่เคยปลื้มแป้งอยู่แล้ว เริ่มพูดจาเหน็บแนม ผู้หญิงที่ดีต้องทำให้ลูกฉันดีขึ้น ไม่ใช่เอาแต่นั่งเศร้าปล่อยพลังลบ เธอพาผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อขวัญมาแนะนำ คนนี้ช่วยงานคลินิกได้ดีเลยล่ะ เก่ง พูดรู้เรื่อง สายตาเธอฉายแววหมายมั่น คืนฉลองวันเกิดเดือน คุณนวลจัดงานเล็กๆที่บ้าน เปิดเพลงเบาๆ ทุกอย่างดูปกติ แต่มีอะไรบางอย่างผิดปกติ ขวัญอยู่ใกล้เดือนเกินพอดี แป้งเก็บความไม่สบายใจไว้ เช้าวันต่อมา เธอเห็นแชทคุยเล่นของเดือนและขวัญเกินกว่าคำว่าพี่น้อง แป้งตั้งสติ ใจเย็น เธอถามดีๆ พี่เดือน พี่กับขวัญมีอะไรเกินเลยกันหรือยัง เดือนอึกอัก พี่แค่เครียด เขาคุยแล้วสบายใจ เรื่องบานปลายจนในที่สุดขวัญตั้งครรภ์
แป้งเผชิญหน้าคุณนวล หนูเจ็บมากนะคะ รับไม่ได้ก็ออกไป บ้านนี้ต้องการคนที่พาลูกฉันก้าวหน้า คำว่าออกไปของผู้ใหญ่กรีดใจยิ่งกว่ามีด แป้งเก็บเสื้อผ้ากลับบ้านแม่เธอยืนหน้ากระจก บอกตัวเอง ฉันจะไม่อยู่ขวางทางพวกคุณอีกต่อไป จะไม่มีฉันคนเดิมอยู่ที่นี่อีกแล้ว แม่ของแป้งตัดสินใจส่งลูกสาวไปทำงานกรุงเทพเพื่อหนีจากความวุ่นวาย แป้งเริ่มเป็นพนักงานออฟฟิศที่โชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ เรียนรู้ไว ให้โอกาสพี่ได้ไหม แป้งคือคนที่พี่รักมาก แป้งคือรักแรกของพี่ แป้งเริ่มหวั่นไหว เพราะยังคงรัก ทั้งคู่เริ่มติดต่อกันเงียบๆ จนเดือนตัดสินใจหนีออกจากบ้านมาอยู่กับแป้งในห้องเช่ากรุงเทพขนาดกระทัดรัด โคมไฟอุ่นๆ มุมเล็กๆ กลายเป็นห้องครัวชั่วคราว
ไม่กี่เดือนต่อมา แป้งเริ่มแพ้ท้อง เธอยิ้มทั้งน้ำตา ครั้งนี้หนูจะดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด เดือนดีใจและสัญญาจะดูแลลูกให้ดีที่สุด แต่เรื่องเดิมๆก็ตามมา คุณนวลรู้เรื่อง โทรกดดันร่ำไห้ ขู่จะอดอาหาร จะทำร้ายตัวเอง ลูกกำลังจะเกิดกับขวัญ แกจะทิ้งได้ยังไง เดือนแพ้เสียงแม่ เขาจำใจกลับไปดูแลขวัญที่ท้องใกล้คลอด ทิ้งแป้งไว้กับท้องอ่อนๆ และสัญญาว่าจะกลับมาดูแล แป้งยืนข้างหน้าต่างที่ฝนพรำ เธอจะยืนด้วยขาตัวเอง เธอตัดสินใจไปทำงานต่างประเทศสักพัก เก็บเงินไว้ดูแลลูกในท้องให้เติบโตอย่างภาคภูมิ หลายปีผ่านไป แป้งกลับบ้านพร้อมลูกชายวัยกำลังซน หน้าตาเอเชียคมๆ ดวงตาคล้ายเดือนอย่างมาก เธอเรียกเขาว่าไทย หมายถึงแผ่นดินและอิสระ แป้งเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ตกแต่งมินิมอล วางหนังสือสุขภาพแม่และเด็กไว้ชั้นหน้าสุด เธอยืนหลังเคาน์เตอร์ ใจเธอแข็งแรงและสงบกว่าครั้งใด
เดือนยังวนเวียนมาหาเธอเป็นระยะ ดูเหนื่อยๆแต่สายตายังอ่อนโยน ขอโทษที่พี่ไม่เคยเลิกรักแป้งได้เลย แป้งวางแก้วลาเต้ รักเป็นเรื่องที่ดีงาม รักได้แต่ไม่ทำร้ายใครก็พอ เขาพยักหน้า ขวัญกับพี่ เราอยู่กันด้วยหน้าที่มากกว่าความรัก พี่รู้ว่าผิดตั้งแต่วันแรก ที่จิตใจโลเล ไม่มีความมั่นคง ทางจิตใจ
วันหนึ่ง คุณนวลมาหาแป้งที่ร้าน ใบหน้าร่วงโรยตามวัย เสียงพูดที่อ่อนโยนลง ฉันมีเรื่องต้องบอก มือเธอสั่น คืนก่อนคลอดครั้งแรก ฉันให้สมุนไพรผิด แรงไป ฉันอยากให้คลอดเร็ว จะได้จบจบเรื่องเรียนกับชื่อเสียงของครอบครัว ฉันผิดเอง บรรยากาศเงียบลง มีเพียงเสียงลมหายใจ แป้งวางผ้ากันเปื้อนช้าๆ ฉันยกทรัพย์สินส่วนหนึ่ง ตั้งกองทุนแม่และเด็กในหมู่บ้าน ให้ชื่อ เด็กคนนั้น น้ำตาเธอไหล แป้งไม่ได้ดีใจ ไม่ได้สะใจ มีเพียงความจริงที่หนักหน่วง และเบาใจในเวลาเดียวกัน
ข่าวลือดังไปถึงขวัญ ไม่นานเธอเดินเข้าร้าน แววตาอ่อนล้า แต่ตรงไปตรงมา ฉันรู้มาตลอด ว่าพี่เดือนรักเธอมากกว่า ฉันยอมรับว่า ครั้งนั้นฉันก็ผิด ฉันรู้ว่า แม่พี่เดือนเขาวางแผน ฉันปล่อยให้ตัวเอง กลายเป็นเหยื่อของเขา เพื่อให้เขาเอาชนะเธอ แป้งถอนหายใจ เราโตกันพอ จะหยุดทำร้ายกันได้แล้ว ขวัญยิ้มบาง ใช่ ฉันจะเริ่มใหม่ โฟกัสที่ลูก ไม่ผูกพี่เดือนไว้ด้วยความหวาดระแวงอีก เย็นวันหนึ่ง เดือนยืนหน้าร้าน สายตาสั่นไหว ให้พี่อยู่ข้างนอกอย่างนี้ก็ได้ แค่ได้เห็นหน้าลูกก็พอ แป้งมองเขาด้วยความนิ่งคิด พี่ต้องกลับไปเป็นพ่อที่ดีให้ได้ก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับมาเจอลูก
หลายเดือนถัดมา หมู่บ้านเงียบลงอย่างน่าสงสัย
ผู้คนเริ่มชินกับภาพแป้งที่เข้มแข็ง และเดือนที่อ่อนโยนกว่าเดิม คุณนวลเริ่มทำงานอาสาในกองทุนแม่และเด็ก รอวันหนึ่งที่ความผิดจะถูกชำระด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด คืนวันลมหนาวกลับมาอีกครั้ง ไทยวิ่งเล่นในร้าน หัวเราะเสียงดัง เดือนนั่งมุมหนึ่ง วาดรูปประกาศให้ลูก พ่อวาดสวยไหม สวยครับ เด็กชาย ยิ้มตาใสวาว แป้งยืนมองภาพตรงหน้า ความเจ็บปวดที่ผ่านมา เธอให้อภัยและปล่อยวาง ท้ายที่สุด เดือนกลับไปดูแลครอบครัวเดิมด้วยความรับผิดชอบ แป้งไม่แต่งงานใหม่ แต่เธอรักตัวเองและรักลูก ให้เวลากับลูก ความสัมพันธ์ของทั้งสอง กลายเป็นสะพานเงียบๆระหว่างสองฝั่ง ที่เคยแตกหัก พาดผ่านด้วยความจริงและการให้อภัย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องกาดำด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ